วันนี้นะครับพี่ KTP จะมาสอนวาดแคสเปอร์นะครับ เดี๋ยวขอร่างก่อนนะครับ ร่างอย่าเพิ่งไปสนใจเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาวาดโครงเส้นให้ดูนะครับ ว่าจะเป็นลักษณะไหนนะ ผีน้อยแคสเปอร์ ไม่รู้จะออกมาสวยขนาดไหนหรือเปล่านะครับ มาดูกันนะครับ ปึ๊บ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาร่างที่หลังนะ เล่นแบบวาดแบบฮาๆกันเลยดีกว่านะผีน้อยแคสเปอร์เนาะ ขอแบบฮาๆดีกว่า ขอแบบฮาๆนะครับ นี่ นะขอเวลาร่างแป๊บหนึ่งนะครับปึ๊บ นี่ครับร่างตามพี่ KTP มาเลยนะครับ แคสเปอร์ผู้น่ารักนะครับ เดี๋ยวดูพี่ KTP จะวาดได้ ขนาดไหนนะ ว่าจะสวยหรือเปล่าว่าจะน่ารักหรือเปล่านะครับ การ์ตูนนะครับเราต้องเน้นน่ารักเข้าไว้ก่อนอยู่แล้วนะครับ ปึ๊บ นี่ครับ ผีน้อยแคสเปอร์นะครับน้องๆเคยดูหรือเปล่าผีน้อยแคสเปอร์ ปึ๊บ เดี๋ยวเรามาร่างให้ดูว่าจะสวยขนาดไหนเนาะ มาถึงขั้นตอนการลงหมึกสีดำให้ดูแล้วครับดูว่า จะน่ารักขนาดไหนนะครับ ดูเลย ผีน้อยแคสเปอร์นะไม่รู้จะวาดถูกใจน้องน้องหรือเปล่านะ ไม่รู้จะวาดน่ารักหรือเปล่านี่โอ้โหคำถามต่างๆนานาเลย เราจะพยายามให้วาดให้น่ารักเข้าไว้ปึ๊บ ร่างตามหรือยัง ผีน้อยแคสเปอร์นะ ร่างตามก่อนเลยร่างตามมา ปึ๊บมาดูว่าจะน่ารักหรือเปล่านะ ปึ๊บ น้องๆร่างไปถึงไหนแล้ว นี่ครับปึ๊บร่างตามมานะ ปึ๊บขอวาดดวงตาปึ๊บนี่ผีน้อยน่ารักผีน้อยแคสเปอร์ก็ต้องทะเลนนะทะเลนทะเลน ปึ๊บ ขอทะเลนทะเลน วาดตามมาถึงไหนแล้ว มีคิ้วด้วยมีคิ้วด้วย ปึ๊บผีน้อยแคสเปอร์ต้องมีคิ้วด้วย ปึ๊บปึ๊บน่ารักไหมน่ารักไหม มีลิ้นด้วยมีลิ้น เห็นไหม เนี่ยวาดขอให้วาดให้สนุกครับชีวิตเราก็จะสนุกกับการวาดภาพนะปึ๊บ แคสเปอร์มีกี่นิ้วแคสเปอร์มี4นิ้วนะครับเป็นผีน่ารักนะ เป็นหนังนะแคสเปอร์ เราวาดมือข้างนี้มั่ง วาดให้น่ารักเข้าไว้ปึ๊บนิ้วเห็นไหมปึ๊บวาดไป เป็นการ์ตูนนะน่ารักไว้ก่อนนะครับผม ปึ๊บเห็นไหมครับ ต่อไปก็แล้ววาดเส้นนี้นะโค้งๆเลยเป็นผีนะครับปึ๊บ วาดตามพี่มาเลยปึ๊บเห็นไหมครับ นี่นะครับ ผีน้อยแคสเปอร์นะล่างมาล่างมานี่อ่ะม้วนหางสิลูก นี่เป็นไงผีน้อยแคสเปอร์น่ารักไหม ผีน้อยแคสเปอร์ก็จะมีภาษาอังกฤษว่าอะไรครับผมผีน้อยแคสเปอร์ก็มีภาษาอังกฤษนะครับ C นะครับ A นะครับ S นะครับ P E R Casper นะครับผีน้อย Casper นั่นเองนะครับ C A S P E R นะครับ Casper ผู้น่ารักนั่นเองนะครับผม ถึงขั้นตอนการลงสีนะครับสีที่ใช้มีสีฟ้าสีม่วงนะครับใช้เท่านี้นะครับวันนี้สีนะครับผม เราระบายเลยนะครับผม ปึ๊บ ระบายตาเห็นไหมครับ ขอระบายตาก่อนเลยปึ๊บเห็นไหมครับ ไม่น่ารักก็บอกนะครับนี่ขอระบายแล้วปึ๊บเห็นไหม แคสเปอร์นะครับไม่น่ารักบอกกันนะครับนี่การระบายสีระบายตามพี่มาเลยนะครับ ระบายตามมานะปึ๊บมา เห็นไหมครับ ยากไหมนี่ระบายมาเลยผีน้อยแคสเปอร์นะครับ นี่ระบายตามมาระบายตามมานะครับใช้สีง่ายๆเลยนะครับวันนี้ ปึ๊บ ผีน้อยแคสเปอร์นะครับ เห็นไหมการลงสีไม่ยากนะ ปึ๊บ นี่ นะครับลงมาเลยเห็นไหม นี่ระบายสีผีน้อยแคสเปอร์นะไม่ยากนะ ปึ๊บ ระบายตามพี่มานะ นี่ระบายมาปึ๊บ เนี่ยสีผีน้อยก็เป็นลักษณะนี้นะครับ ระบายตามมานี่ เห็นไหมครับเราลงวันนี้แค่2สีนะสีฟ้าเห็นไหมครับ ระบายแค่นี้เองง่ายๆง่ายๆ เห็นไหมง่ายไหมครับวันนี้ ง่ายๆนะครับผม เห็นไหม จะวนๆจะอะไรก็ได้เห็นไหมครับ วันนี้เราจะระบายง่ายๆนะครับ อันนี้ขอเป็นสีมืดๆเลยนะผีน้อย เราทำขอเป็นสีม่วงเลย ลิ้นสีม่วงเลยเห็นไหม ทำให้ดูน่ารักน่ารักไปก่อนเลยเห็นไหมครับ นี่เห็นไหม นี่เราระบายอย่างนี้เลยนะครับ ปึ๊บ อ่ะ นี่เห็นไหมระบายให้น่ารักไปก่อนเห็นไหมน่ารักไหมครับ ปึ๊บแล้วก็ระบายนี่ นี่เราระบายแค่สองสีนะวันนี้นะ ไม่มีตังค์ซื้อสีนะครับผมใช้สองสีพอวันนี้นะเห็นไหมครับ เห็นไหม เนี่ยแค่นี้พอเราระบายแค่สองสีเอง เห็นไหมครับ น่ารักไหมเอ่ย ปึ๊บระบายตามถึงไหนแล้วปึ๊บ เห็นไหมครับ ตอนนี้เราใช้สีกันน้อยมากสองสีพอ ปึ๊บ ระบายตามนี้มาเลยเราใช้แค่สองสีนะวันนี้ปึ๊บเห็นไหมครับ น้องๆถึงไหนแล้วปึ๊บเห็นไหมระบายยากไหมวันนี้ วันนี้ง่ายๆเลยเนอะ ปึ๊บ นี่เห็นไหม ปึ๊บนะ ได้ยังครับได้ยังครับถึงไหนแล้วเอ่ยถึงไหนแล้วเอ่ยนี่เห็นไหม เห็นไหมเขาจะน่ารักขึ้นมาเห็นไหม นี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บหมุนหมุนหมุนไปเลยเห็นไหม ปึ๊บ วันนี้พี่ก็ระบายผีน้อยแคสเปอร์นะแบบง่ายๆนะเนี่ยง่ายๆมากเลย เห็นไหมง่ายไหม เนี่ยระบายแบบง่ายๆเลยวันนี้ ก็เสร็จแล้วนะครับก็ขอเซ็นชื่อเลยดีกว่าครับ K นะครับ TPCLASSIC นะครับนี่ KTP Classic นะครับวันนี้เราก็เสร็จแล้วนะครับผีน้อยคาสเปอร์นะครับง่ายๆนะครับ ติดตามช่องพี่เยอะๆนะเดี๋ยวมีงานดีๆมานำเสนอนะครับผมชอบไม่ชอบอะไรนะครับคอมเมนต์มานะครับเราจะวาดให้ทุกอย่างนะครับถ้ามีเวลานะครับบ๊ายบาย